สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอครับ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงแนนค่ะพบกับพวกเราสองคนในรายการนักปฎิบัติธรรมเค้าคุยกันสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ คุยเรื่องอะไรดีครับวันนี้
วันนี้นะคะหัวข้อเรื่องปฏิบัติถูกทางจิตทุกข์น้อยลงค่ะ
จริงๆนะครับ อันเนี้ยถ้าคุณมาปฏิบัติถูกทางเนี่ย
โตมา
นะครับอันเนี้ยทุกข์น้อยลงแน่นอน มีบางท่านนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ยิ่งปฏิบัติไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ยิ่งแบบตรึงยิ่งตึงยิ่งเครียดยิ่งเค้นแล้วแบบ มันเหมือนแบบบีบบังคับตัวเอง
เครียดไป
มันเครียดไปนะครับบางคนมีความกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะทำผิดศีลนู่นนี่นั่นถูกต้องไหม
ค่ะ อืม
มันกลายเป็นว่าแบบ
ค่ะ
การปฏิบัติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาธิก็ดีเรื่องของการรักษาศีลการทำทานก็ดีใช่ไหมบางคนก็แบบอุ๊ยศีลเนี่ยเราต้องห้ามนู่นห้ามนี่อะไรเงี้ยบางทีพอเราไปคิดแบบนี้มันกลายเป็นว่าเราไปวิรัติงดเว้นมันซะระแวงไปหมดเลย
ระแวง
นะครับ
ค่ะ
คราวนี้พอคุณระแวงแบบนี้อารมณ์มันเป็นอารมณ์ อกุศล
อกุศล ค่ะ
เรียบร้อยเลยแทนที่จะรักษาศีลได้อกุศลกลับมา
มันไม่ได้แบบแช่มชื่นใจในการ
ใช่ใช่
ปรับนะ
ใช่ นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นคุณก็ลดความระแวงน้อยลงหน่อยจริงๆการรักษาศีลเนี่ยมันคือการให้
ค่ะ
เขามีชีวิตเราก็ไม่ไปพรากชีวิตเขาให้เขามีอวัยวะน้อยใหญ่อุดมสมบูรณ์ของเขาอยู่งั้น ใช่ไหมให้ทรัพย์สินของเขา ยังอยู่ ไม่สูญหายไปไหนใช่ป่ะ ให้ความซื่อสัตย์กับคู่ครองของเรา
หนักใจ
ใช่ป่ะกับคู่ครองเราไม่พอเป็นไงครับให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องเขาด้วยว่า
พี่น้อง
คุณเนี่ยเลือกคนถูกแล้วครับ ที่เอาผมมาเป็นสะใภ้บ้านนี้เป็นลูกเขยบ้านนี้อะไรก็แล้วแต่ถูกต้องไหม นี่คือให้ครับคือการให้นะครับ นะครับ หรือให้คำพูด
ใจเราะ
ไพเราะก็ได้
ความจริง
ให้ความจริงก็ได้ถูกต้องไหม นะครับหรือให้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพนอบน้อม
ค่ะ
ทางวาจาใช่ป่ะ
ค่ะ
หรือให้สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟัง
ค่ะ
ตรงกันข้ามกับเพอเจอร์
เตอร์
นะครับ หรืออันสุดท้ายข้อ5ศีลข้อ5ให้สติอุดมสมบูรณ์
สติ
คุณลองดูว่าตอนคุณเมายับเป็นไงครับสติ
จะไปทำร้ายคนอื่น
ไม่อยากถามแชทเลยผมว่าโดนกันทุกคนเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่เคยแบบ <laughs> เรียบร้อยเจอธาตุไฟเข้าไปเป็นไงครับ
ต่าง นวล <chuckles>
สุราและเมลัย
คุมไม่อยู่
เรียบร้อย
ค่ะ
ขาดสติเลย <laughs> นะครับ นะครับ คราวนี้ถ้าเรามุมมองแบบนี้ในการให้ของการรักษาศีลเนี้ยใช่ป่ะ มันจะทำให้คุณสบายใจด้วย นะครับหรือแม้แต่การปฏิบัติของคุณอะไรเงี้ยบางทีคุณแบบปฏิบัติแล้วแบบเราแบบเคร่งเครียดจนเกินไปเป็นไงครับเอาจริงเอาจังมากเกินไปจนแบบจิตมันไม่เป็นกุศลเลย จิตมันไม่ผ่องใสเลยถูกต้องไหมเหมือนเราไปบังคับให้มันแบบใช่ป่ะบางทีคุณก็ท่องคำบริกรรมไปเรื่อยอย่างเงี้ยคุณบอกเฮ้ยผิดไม่ได้เอาใหม่ผิดไม่ได้เอาใหม่ผิดไม่ได้เอาใหม่อยู่เงี้ย ผิดบ้างแรกๆใช่ไหมผิดบ้างอะไรบ้างก็ เลยไปก่อนก็ได้ทำใจให้มันสบายๆไม่ให้มันผ่องใสใช่ไหม นะครับเราค่อยๆเพิ่มเวลาเข้าไปใช่ป่ะ นะครับ
เหมือนค่อยๆไต่ระดับไปนะคะ
นะครับ ใช่
มันจะได้ไม่แบบรู้สึกว่ามันแบบเครียดมากไป
คราวนี้การปฏิบัติอย่างเงี้ยอย่างเช่นคุณแบบโหบางท่านก็มัวแต่ไปแบบอุ้ยเราต้องไปฝึกสติฝึกสมาธิอย่างเดียว คุณไปทำอย่างอื่นบ้างก็ได้ให้ทานรักษาศีลเดินจงกรมอะไรก็บ้างก็ได้ถูกต้องไหมไปทำบุญ ไปไหว้พระเก้าวัดอะไรกับเขาบ้างก็ได้ถูกต้องไหมให้มันเกิดการรีแลกซ์บ้างโหไม่ใช่แบบ ถ้าเราไม่บรรลุเราจะไม่ เลิกปฏิบัติเราจะต้องอยู่อย่างนี้อะไรเงี้ยอันนั้นมันก็แบบเขาเรียกว่ามันสุดโต่งไป ใช่ป่ะ
ค่ะ
นะครับ ออกไปดูโลกภายนอกบ้างว่าเขาไปกันถึงไหนแล้วใช่ป่ะ เหมือนผมตอนผมบวชเป็นพระเมื่อ10กว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับประมาณ 14-15 ปีที่แล้วบางทีเราอยู่เฉพาะแต่ในป่าอย่างเดียวเงี้ยวัดอยู่ในป่าใช่ไหมไม่เจอผู้คนเลยครับ ผ่านไปพรรษาสองผ่านไป2พรรษาละ
ค่ะ
พอผมออกมาเจอคนเป็นไงครับ กลัวครับกลายเป็นว่าเราเป็นพระเข้ามาในเมืองกลัวคนไปหมดเลยครับ กลัวไปหมดเลย
เหมือนสังคม เปลี่ยนไป
ใช่เราแบบกลัวเลยแบบต้องแบบอุ้ย
ไม่เคย ค่ะ
ห้ามผู้หญิงโดนแบบผ้าจีวรเราเลยเนี่ยโอ้โหเดินแบบ แต่ก็ไม่ใช่แบบโอ้โหเดินแบบนักเลงเลยไอ้ <laughs> อย่างนี้แบบใช่ไหม <laughs> ก็
พอดีพอดี
ใช่ไหมเอามันพอดีพอดีก็พอใช่ไหมครับเอามันสำรวมพองามก็พอนะครับ พอผมเริ่มแบบนี้เสร็จเป็นไงครับผมบอกเฮ้ยทางงานพรรษา2เนี่ยเราต้องไปเที่ยวแล้ว นะครับผมก็ไปเที่ยวแล้วเริ่มไปเที่ยวแบบไปเที่ยวตามวัด ต่างๆนะครับที่สายพระป่าคือเขาจะรู้กันเป็น คือเขาจะรู้กันเป็นเฉพาะภายในครับแต่จริงๆผมก็ผิดด้วยจริงๆก็เขาต้องให้อยู่อย่างน้อย4พรรษาก่อนถึงจะให้ออกไปเที่ยว ด้วยลำพังตัวคนเดียวได้ครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมมาขออนุญาต พระผู้ปกครองนะครับ ว่าขอไปเที่ยวก่อน มันก็ได้อะไรเยอะใช่ไหมเราก็ มันก็รีแลกซ์ด้วย นะครับเพราะนั้นถ้าคุณปฏิบัติมาถูกทางเนี่ยจิตมันจะทุกข์น้อยลง ใช่ป่ะ นะครับมันจะเริ่มแบบปล่อยวางง่ายขึ้นทำอะไรแบบสบายๆไม่ต้องแบบเครียดไม่ต้องตึงไปไม่ต้องหย่อนเกินไปถูกต้องไหมหย่อนไปก็ไม่ดีอีกตึงไปก็
ค่ะ
แย่อีกถูกต้องไหมเอาพอดีพอดีให้มันเหมาะสมกับ สถานการณ์หรือเหตุการณ์เหล่านั้น
ตึงไปบางทีก็จะแบบตีกลับนะคะแบบไม่เอาไม่เลย เพราะว่ามันเกินขีดของเราเกินไปค่ะ
แต่ว่าคุณก็ต้องดูอินทรีย์ของคุณด้วยนะครับว่าคุณอ่อนแก่แค่ไหนใช่ไหมบางคนอินทรีย์อ่อนโหคุณจะเร่งให้มันทันอินทรีย์แก่เป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมคุณต้องค่อยๆทำตาม
ค่ะ
step ของคุณทีละ step step ไป ใช่ไหมครับ ส่วนคนที่อินทรีย์แก่แล้วว่าจะเอื่อยอืดอาดเชื่องช้าเหมือนคนอินทรีย์อ่อนก็ไม่ได้ นะครับ
ค่ะ ต้องไม่ประมาทกัน
ใช่ แล้วก็อีกเรื่องนะครับถ้าคุณปฏิบัติถูกเนี่ย
ค่ะ
นิวรณ์มันจะน้อยและคุณจะเอาสติไปตั้งอยู่ที่ฐานได้ดี นะครับพอสติคุณตั้งอยู่ที่ฐานได้ดีเป็นไงครับนิวรณ์มันก็ไม่แทรก
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าคุณปฏิบัติผิดเนี่ยอย่างใน EP ก่อนๆนะเนี่ยที่เราเคยพูดถึงแบบคนที่นั่งสมาธิแล้วเคลิบเคลิ้มมีถีนมิทะเนี่ยง่วงเหงาหาวนอน เคลิบเคลิ้มหดหู่ท้อถอยใช่ไหม นั่นน่ะถ้าคุณปฏิบัติอย่างนั้นออกมาเป็นไงครับจากสมาธิมันจะมึนจะเบลอมันจะเสื่องไปหมด
เกิน
นะครับ
ค่ะ
มันจะไม่ส่องผ่องใสร่าเริงชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัววัดได้นะครับว่าคุณมาถูกทางหรือคุณมาผิดทาง
ค่ะ
ฝึกไปพักไปบ้างกินไอติมอะไรก็ได้ถูกต้องไหม กินน้ำเย็นอะไรก็ได้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็บางท่านก็ปฏิบัติผิดทางเป็นไงครับ สมมตินะที่ต่างคุณฝึกสมาธิมาผิดทางมาตลอดเลยคุณก็มาฝึกข้างในครับฝึกเคลิ้มฝึกเหม่อ เคลิ้มเหม่ออยู่ข้างในโอ้เข้าใจผิดว่ามันคือสงบ
นึกว่าสงบดี
เฮ้ยเมื่อก่อนเราเป็นคนฟุ้งซ่านเนอะเดี๋ยวนี้เราไม่ฟุ้งแล้วเปล่าแต่ไปเหม่อแทน สมมติถ้าคุณปฏิบัติมาอย่างนี้มาตลอดเลยแล้วคุณจำอารมณ์แบบนี้มาเรียบร้อยแล้ว คุณจำทางเข้าเหม่อได้ละ แต่ว่าคุณไม่รู้ตัวว่าคุณเหม่อนะสุดท้ายถ้าคุณตายตอนนั้นนะตอนที่คุณเป็นมนุษย์เนี่ยพอคุณตายเสร็จปุ๊บจุติเสร็จปุ๊บมันจะต้องตามหลักในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าท่าน
จี
เทศไว้ว่า จุติก็คือตายใช่ไหม ตายเสร็จปุ๊บมันต้องไปเกิดเลยทันทีปฏิสนธิทันที
ค่ะ
คุณก็บางคนไปปฏิสนธิเป็นโอปาติกะเลยก็มีใช่ป่ะแต่ถ้าคุณเหม่อผิดๆอย่างนี้ไปเกิดก็เกิดอะไรขึ้นศีลไม่มี
ค่ะ
ไปเป็นหมาแมวก็มี
เสียรักษา ค่ะ
ใช่ป่ะ บางคนเป็นไงครับ มีฤทธิ์หน่อยทำชั่วด้วยเป็นไงครับนั่งสมาธิ ไปเกิดเป็นเขาเรียกอิทธิเปรตเลยเปรตมีฤทธิ์
เรศอ่า
ก็มี
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ นะครับ
อืม
เห็นไหมอันเนี้ยถ้าเรื่องของอิทธิเปรตเนี่ยผมว่าอันเนี้ยน่าจะชัดเจน ปฏิบัติผิดทางมาตายไปสุดท้ายกลายไปเป็นเปรต
ค่ะ
โมฆะเลย
น่ากลัวมากค่ะการจะแยกแยะได้ต้องมีสติที่ดี
เห็นไหม แต่ว่ากรรมเขาก็อะไรครับ รู้ยังมาผิดทางก็มาที่เนี่ยแหละ รู้ยังคราวหน้าจะเจริญอันนี้มาอีกไหม
ให้มาเรียนรู้ ให้มาเรียนรู้ก่อน
ใช่ ก็มาเรียนรู้ไปแล้วกันนะใช่ไหม อาจจะกลับรถไกลหน่อยเท่านั้นเองคุณก็ต่อไปก็ระวังระวังหน่อยอย่าให้มันพลาดแบบนี้อีกนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะแล้วยาว
ใช่พลาดระยะในสังสารวัฏนี้เขามีให้คุณเรียนรู้หลายขุม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลายภพหลายภูมิเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับคราวนี้หลายๆท่านก็บอกว่าโอ้ยถ้างั้นน่ะ อุ้ยปฏิบัติผิดเงี้ยผมเอายอดเจดีย์เลยผมก็ไปเอาธรรมะระดับพระอรหันต์มาใช้เลยผมเอาศีลปฏิโมกข์ผมไม่เอาแล้วศีล8อ่ะขอโทษนะศีล5ผมไม่เอา น้อยไปไปเอาศีล227ข้อเลยของพระเลย ของภิกษุณีมาใช้เลย ได้ไหม
<laughs> ไม่รอดเหมือนกันค่ะ
ศีล5ยังไม่รอดเลยโอ้โหคราวนี้ไปงงยิ่งไปหนักกว่าเดิมอีกถูกต้องไหมเพราะไม่มีพื้นฐานศีล5มาก่อน
ตื่นได้ทำไม่ได้
ศีล5ยังปฏิบัติได้ไม่ดีเลยแล้วศีล227ข้อมันจะดีได้อะกลายเป็นว่ากลายเป็นเครียดไปอีกกว่าเปล่าอีกใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดท้ายเป็นไงครับ ไม่เอาแล้วจ้า เละเทะเลยคราวนี้
ติดจับ
เละเทะไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับว่าถ้าคุณปฏิบัติถูกทาง จิตมันก็จะทุกข์น้อยลงคราวนี้ คำแนะนำก่อนที่เราจะลากันไปนะครับอันดับแรก คุณไปหาครูบาอาจารย์ที่เขาเก่งจริงๆ
ใช่ค่ะสำคัญมาก
ที่เขาเก่งจริงๆคนที่เขาเก่งจริงๆเนี่ยเขาจะให้คุณทดลอง2อย่างได้ ให้คุณเทียบเลยว่าไอ้ทำอย่างนี้แล้วมันได้ยังไงทำอีกอย่างนะผลมันจะเป็นยังไงแต่ถ้ามาแบบมาหน้าเดียวนะเฮ้ยทำตามฉันเธอเดี๋ยวไปบางทีพาไปเป็นหมาแมวก็ไม่รู้ ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมว่าขนาดตอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านเทศให้กับ ฆราวาสคนทั่วๆไปฟังไงเห็นไหมท่านก็ไปเทศเรื่องนรกก่อน พอเทศเรื่องนรกเสร็จเป็นไงครับคนก็เกิดใช่เปรียบเทียบ
มีเปรียบเทียบใช่ไหม อืม
พอ เทศนรกเสร็จโอ้โหนรกมันน่ากลัวแบบนี้นะท่านก็เปรียบเทียบให้ฟังอ่ะสวรรค์เป็นยังไง เห็นไหมมีสองทางแล้วเห็นไหม แล้วคราวนี้คนแล้วก็บอกว่าเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยเราก็ไม่ไปนรกแล้วเราจะไปสวรรค์แล้วจะทำยังไง
เลือกให้เลือกเอาเอง
เห็นไหม
ค่ะ
พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านก็ตะล่อมไปตามสเต็ปทำแบบนี้นะทำแบบนี้นะ คุณถึงจะได้ไปสวรรค์ แล้วถ้าคุณทำแบบนี้เป็นไงครับมันจะลงนรกเป็นแบบนี้แบบนี้ ใช่ป่ะเห็นไหมพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านยังใช้สองอย่างเลยมาให้คนทั่วๆไปเปรียบเทียบกัน นะครับ หาครูบาอาจารย์ดีๆเก่งๆที่เขา ให้คุณทดลองได้เห็นทั้งสองอย่างแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ ในสังสารวัฏนี้นะครับภพภูมิใน31ภพภูมิเนี่ยเขาวัดกันที่สภาวะของอารมณ์ของจิต เขาไม่ได้วัดว่าคุณจะหน้าตาหล่อคุณหน้าตาดีคุณจะ
ค่ะ
อะไรนะเล็บงามคุณจะรวยคุณจะ แต่งตัวดีอะไรเงี้ยใช่ไหมคุณมีระเบียบวินัย เขาก็ไม่ได้วัดคุณตรงนั้นใช่ไหมเขาวัดที่คุณภาพของจิตของคุณ นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวฝากไว้แล้วกันนะหาครูบาอาจารย์แล้วก็คุณน่าจะรอดละ ที่เหลือก็แล้วแต่คุณละนะครับแล้วแต่บุญแต่กรรมของคุณแล้วล่ะ
<chuckles>
ยังไม่รู้อะไรไม่อยากขายของ
<giggles>
นั่นแหละเดี๋ยวเข้าตัว
ค่ะ มาเรียนรู้ด้วยกันได้ค่ะ <chuckles> ทดลองเองแล้วก็จะรู้ได้ด้วยตัวเอง
นะครับ
<chuckles> ค่ะ
ฝากไว้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ลืมถามแชทเลย ปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วเป็นไงทุกข์มันน้อยลงกว่าเดิมไหม
<chuckles> ใช่ต้องคอยเช็คสภาวะจิตนะคะว่า มันแบบสุขมันเป็นกุศลมากขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่แบบว่า ไปทางหดหู่ไปทางนี้บ่อย
ครับ
ค่ะ
ฝากไว้แล้วกันนะครับวันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาละมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะไม่มีแล้ว
ลาแล้ว ลาอะไรแล้วกันนะครับ
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนะคะวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมถามคำถามตอบคำถามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคผ่านทางเลขบัญชี QR Code YouTube Member Super Thanks สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ